มาแล้ว
จริงไหมเนี่ยพี่
ใช่ คริสต์มาสแล้วแต่ยังไม่มีคนให้คิดถึงเลย
What?
อันนี้ผมถามพี่จริง
อันนี้ถามจริงๆเลยพี่
ใช่ถามจริงๆพี่เบสพี่เอก
กูทำทำไมเนี่ยฮะ
จริงเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
เรื่องตัวเองเหรอพี่
ได้โปรด
เดี๋ยวนี้เขานิยมลากใส่ตัวเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหโอ้โห ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ <coughs> สวัสดีอีกรอบนะครับผมนะสวัสดี เดือนธันวา กับบรรยากาศ อันหนาวเหน็บ นะครับ หนาวหนาวจริงอันนี้หนาวจริงไม่ได้หนาวเล่นๆ <laughs> หนาวมา5 วัน
กดสามไม่เจอห้องเลยพี่เบส
เซ็ตผมไม่ได้เซ็ตผม ใส่บำรุงผมเลยขออนุญาตคุณมิ้นนะครับขออนุญาตปรับ top donate นะครับผม เป็นวันนี้ ที่ นี้สิ ที่หนึ่ง
ที่เธอไม่ปลาหมึก
เป็นวันที่หนึ่ง โอเค ยินดีต้อนรับกลับนะครับเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นไล่เลมอน เมื่อไหร่กันนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม <laughs> เมื่อวานไปตัดผมมาด้วย เมื่อวานไปตัดผมแล้วก็ไป บ้านพี่ที่ทำงาน เปลี่ยนไล่เปลี่ยนเมื่อไล่ <laughs> หมดเลย จัดเฟรมแป๊บหนึ่งนะ เอาว่ะมันเริ่ม เข้าเดือนแห่ง คือบ้านเรามันไม่มีมาหรอกแต่ว่าทำเป็นธีมอย่างนั้นแหละ <laughs> ธีมให้มันดูหนาวๆเข้าไว้ เฮ้ยทำไมเข้า stream มาได้อีกแล้ว เฮ้ยมีอัปเดตอ่ะ ไปมาไลฟ์เดี๋ยวไปทำงานต่อนะครับได้ครับผมสู้ๆนะครับใครมีงานมีเรียน วันนี้วันอาทิตย์ เบื่อชัวร์ เบื่ออะไรเหรอคุณจ๋า ใครปลาหมึก สวัสดีครับใช่น้องแม่ใส่หมวกเลยครับน้องแม่หนาว อากาศเริ่มหนาวแล้วอ้าวแต่ เครื่องบินกระดาษมันหายไปไหนวะ ไอ้นิ้งทำเครื่องบินกระดาษหายอ่ะ นิ้งทำเครื่องบินกระดาษหาย ตึง ขออนุญาต อัปเดตเกมแป๊บหนึ่งนะครับ
<chuckles>
เฮ้ยมันมีอัปเดตนะก็
มาเสียงพี่กระตุกแล้วน่ะ
รอหน่อยนะ จริงเหรอ
ใช่
<laughs> โหลดเกมอยู่
ไม่เป็นไรนะพี่
สวัสดีครับคุณวีม น้องม่อนสวัสดีครับ อิงคิดมาก ได้ เออ เอ้ย เออ นี่เล่นยาวๆหรือเปล่า <laughs> วันจันทร์จะหยุดอีกวันเหรอครับหยุดยาวใช่ไหมตั้งแต่วันศุกร์ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับผมวันหยุดยาวไปเที่ยวไหนกันบ้าง
แต่อันนี้มันในนี้นี่หว่าแก๊สแก๊สแก๊ส
ตัวฮอตอะไร หยุดเหรอ
ห่มห่มหนาวหนาว
เดี๋ยวพี่แป๊บ
โหมหนาวหนาวช่วงนี้ดูแลสุขภาพคุณด้วยครับอากาศ
เชี่ยภาพกากเกิน
เปลี่ยนอย่างรุนแรงนะ อากาศหนาว
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อยู่ๆก็หนาว
เชี่ยแล้วมันคือไอ้หมอ
เมื่อวาน
ไอหมอจริง
ผมกลับ ผมกลับห้องตอน
อุ้ยหมอ
ผมอยู่ตรงกลางเลย
6 โมง
ฝากด้วยเลย
กว่า
เลยกล้า
หมอเนี่ย
ๆอย่างหนาวลงรถมาปุ๊บโอ้โห จะบ้าตาย สีมันอ๋อใช่สีมันจะออกเป็น ทองทองแล้วอะ แต่เดี๋ยวจะไปย้อมสีเข้มแล้ว ไม่ย้อมสีอ่อนแล้วมันดูแลยากอะ ขี้เกียจดูแลแล้วไปย้อมเป็นสีอ่อนเอ้ยเป็นสีอ่อนแล้ววะสีเข้มแทน หนาวจริง เดี๋ยว เฮ้ยมันโหลดนานอะ รอรอหน่อยนะ ผมเดะ นี่ โคตรมึนเดี๋ยวนะ
ผมทรงใหม่ทั้งหล่อทั้งน่ารักมากมากเลยครับพี่เบส
อะไรวะ สวัสดีครับกำลังไปดูย้อนหลังไลฟ์เก่าเลย สวัสดีครับ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เดี๋ยวแซวปะเนี่ย น่ารักคือ แซวเล่นแซว แซวจัดจัด
หนาวกายแต่อุ่นใจนะ
ทำการแต่อุ่นใจนะครับคุณโดเนทนะครับผมขอบคุณมากเลย อ่า
หล่อจนต้องโอนงง
เดี๋ยว ขอบคุณโดเนทนะครับผม คุณเพิร์นขอบคุณโดเนทนะครับคุณมันนี่ขอบคุณนะครับคุณจวาขอบคุณนะครับผม ผมไม่ได้นอน ผมเบลอแล้วเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ <coughs> ขอตั้งสติแป๊บนึง มีเรื่องจะบอก คือ <laughs> อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็น ลืมว่าวันนี้มีนัด แล้วก็มาขึ้น stream ก็ตื่นมาแบบงงๆไม่มีอะไรทำ นี่ไอ้นิ้งมันมาเตือนอยู่เนี่ย ไอ้นิ้งมันก็งงอยู่ๆว่าขึ้น stream What the fuck ผมนอนเช้าอ่ะว่า ใช่ผมนอน7 โมงแล้วอ่ะกว่าจะได้นอนอ่ะ แป๊บนะแป๊บนะขอเคลียร์แป๊บนึง เพราะว่า เหมือนโอ้โหเดี๋ยวกัน ก็เป็น moment ที่งงมาก เมื่อวานน้องก็นอน6 โมงเหรอครับ stream ไปกี่นาทีแล้ว นั่นสิ เฮ้ย9 นาทีด้วยยังไม่10 นาทีเลย อ่า น่าจะได้แค่นั่งนั่งคุยแล้วครับผม น่าจะได้แค่นั่งคุยแล้ว บ้าจริง เอ้ย ถือว่าทักทายนะครับผมนะขอโทษด้วยเดี๋ยวไปเล่นเกมกับน้องๆสักเกมเลยดีกว่า เดี๋ยวแล้วถ้าผมบอกมันว่าผมมีนัดเดี๋ยวมันก็ต้องสืบผมอีกก็ดี ทางที่ดีคือผมต้อง หายไปจากดิสเลยเว้ยมันจะได้เนียนๆน้องมันจะได้แบบ ไม่รู้ว่า ผมหายไป <laughs> หรือมันดู stream อยู่วะ เชี่ยแล้วทำไงดีวะ แผนหลบหนี
เอาจุดใหม่
โอ้โหเอฟก็อยู่
ไม่แม่ง
สวยละ
perk โคตรดีเลยเนี่ย
โอ้โหมันอยู่กัน
เอ้าเชียแม่งย้อนสอน โอเทมกลางแบบ
7 คนเลยอะ
ไอ้ลบ มันเอาไอ้ลบรอยเท้ามาอีกได้ปะ
พี่ด้วยพี่อยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่ได้มาอยู่บ้านใหญ่
ที่อยู่บ้านใหญ่ลากมาได้เลย
จังหวะนัวๆเดี๋ยว
พร้อม
ขอแตะให้ผมหน่อย แตะให้ผมหน่อย แตะให้ผมหน่อยพี่
เดี๋ยวเขามาดิ
เขาไม่เรียกชื่อเราแล้วก็แบบเนียนๆไปนั่งเนียนๆไป
เฮ้ยโอเค ดาเมจ รับมันหนึ่ง
ใส่สุด
เอา
แกล้งหายไปเนียนๆ
ว่างมากแล้ว
ของจริง
จริงเหรอ
เครื่องนี้ก็เสร็จพอดี
คือแต่ถ้าอยู่ๆหายไป
ไม่รู้ว่าก็ทุบไปยัง
หายไปเลยแบบ มันจะดูแบบยิ่งไม่เนียนหรือเปล่า
เอ้าเชี่ย
เปิด
หมออยู่ในปั๊ม
เอ้า
โนวันด้วย
โน เอา
เหี้ยแล้ว
มันอยู่ตรงไม้เขียนไม่ทันวะ
ต้องพี่จำตัวไอ้ทศเทม
โอ้ยไม่เอ้ย
ไอเทมไหน
โตเทมอันที่ก้าโดนแขวนเออตรงไปตรงนั้นนะก้าตรงไปมันอยู่ในเมส
ตรงที่กล้าโดนแขวนอะ
LT อ่ะ
โอเค
เข้าดิสค้างแล้วก็ฟิลเลยเหรอครับอ้าว
อีกอันหนึ่ง ดูว่าไฟปะ
มันคือยังไงเหรอครับ
แล้วจะฮิวทำไมวะเนี่ย
ไฟปะ
ลาป่วยไหมเออว่ะ
ไม่ไฟ
ปวดท้อง
ไม่ไฟอ่ะ
ไม่เอาเน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีเหรอเออเน็ตไม่ดี
แล้วก็เหลือ กลางแมปอันหนึ่งอะแถวกลางแมปนั่นไง
เฮ้ย
พังละ
อุ้ยเพื่อนว่ะ
เช็ดเก้จริงพี่ฮิวผมได้ไหมพี่
ฮัลโหล
ได้
ข้างหลัง
กลับมา
ฮัลโหลเสียงยังกระตุกอยู่ไหม
ไม่ตกแล้วครับพี่โหลดเสร็จแล้วยัง
ทัน
เน็ตบินอะ stream หลุดไป2 รอบแล้วนะ
ใช่ถ้าโห
หา
ลดไปแล้ว stream ไปมันจะบินพี่
มีโอกาสพี่
ตอนนี้หยุดโหลดแล้วอะมันยังหมุนหมุนอยู่เลยอะ
พี่ต้องเดี๋ยวนะ
ต้องตั้ง cap โหลดอะ
ตั้ง bandwidth
ที่วันนั้นที่ผมตั้ง10
เซ็งว่ะ
เมกแล้วมันยังหลุดอยู่เลยอะ
ทันหรือเปล่าเนี่ย
ผมมีบอ เฮ้ยทันไหมวะ
ทัน
โคตรเซ็ง
ไม่ทัน
<laughs>
หิวเลยปะเหรอพี่
ไล่เพื่อน
ผมมีกุญแจนะ
หมุน
ประตูอยู่ไหนวะ
มันหมุนนะทุกคน
อยู่บ้านเหลี่ยม
มีกุญแจ
ไอ้ก้ากุญแจมันไม่มีท่อแล้วตอนนี้
ชิบหายแล้วแล้วผมต้องซ่อนไลน์นี้ด้วยนะ
เดียวเท่านั้นอะ
ผมจะออกจากท่อ
เดี๋ยวมันไม่เนียน
เฮีย
มันแพทใหม่เหรอ
หมุนอ่ะ
ใช่
ผมบอกว่าผม
มันหมุนใช่ไหม
โอ้ยใจเย็น
เออ ไม่ไหวว่ะคนดูบอกหมุนหมุนรัวๆเลยว่ะ
กลาง
ใช่พี่ต้องตั้ง cap โหลดไงพี่เบส
ไม่ตอนนี้คือหยุดโหลดแล้วอ่ะมันยังไม่ได้เลย
ใช่แสดงว่าไอ้ก้าประตูอยู่ข้างหลังบ้านใหญ่
ครับผม
ไม่เป็นกันเหรอ
ก็ผมเป็นผมถึงไอ้นี่ไงตั้งไว้
ตั้งให้มันแม็กกัสเหรอ
หมุนมากหมุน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 
ใช่แม็กโหลดอะให้มัน10 เมก5 เมกอะไรเงี้ยแต่พี่เบส
เดี๋ยวนี่มัน
มันมี borrowed time ใช่ป่ะ
เดี๋ยว ต้องรอ
ผู้สมรู้ร่วมคิด
re-stream รอบหนึ่งอะ
300 คน
ผมเตรียมตัวอยู่
What the fuck
เพื่อนมันตาแดงเหรอ
เฝ้าไอ้เพื่อนแล้วเนี่ย
ผมขอโทษด้วยนะยังหมุนอยู่เลย
สาม
เออตู้หลังบ้านใหญ่ไป
เดี๋ยวผมมาหมุนต่อนะครับนะ
ก็ผมเองไง
แต่มันไม่เฝ้า
ขอโทษด้วยนะโอ้ยรู้สึกปวดท้องเหมือนกันแบบเพิ่งกินกาแฟแล้วตื่นวันนี้นอนเช้าด้วยรู้สึกสภาพร่างกาย
ไปให้เพื่อน เรียกออกมา
ไม่ค่อยดีเน็ตก็ไม่ดี คิดว่ามาทักทายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมนะครับ
อุ้ย เฮ้ย ไม่ได้ยังไงอ่ะ โอ้มันแหลก
ไม่ไหวว่ะพี่ลงตีมแล้ว
ใช่เหรอพี่เบส
เออมันแม่งหนักมาก
พี่มีอะไรจะพูดหรือเปล่า
มี borrowed time เนี่ย
ขอบคุณทุกคนมากนะครับนะ เดี๋ยวไว้มาใหม่นะครับมันหมุนหนักมากเลย ไม่ไหวแล้ว
เขาไป เขาดักอยู่
ไว้ก่อนนะ
โอ้ยสะบัด
บ๊ายบายนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมในช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ
กล้าเขาเจอ
จัง